เอ้าเขาว่าสิลงคลิปผมไม่ได้ลงนะ
โหลดซ่าซ่าคู่มือนี่เน็ตเป็นนอ
จอบพี่น้องจอบ มื้อนี้มาเล่นอยู่โดมจ้า เขาลงไปแล้วจังใดค่ะ
กำลังสิลงกันก็ดี
อันนี้จานร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จานร้อยแลนวาวค่ะ
104
บ่ได้ถ่ายข้างหลัง
ไปนี่แม่นี่ จวดคาเฟ่มันอยู่หม่องไหน
โอ้ยเนี่ยว่าอยู่ขอนแก่นนี่ยังวะ จะไปว่าสิพาไปนี่
อยู่ไสจวดคาเฟ่
โอ้ยอยู่ทางเลี่ยงเนี่ย ขาคอนสิเขาขอนแก่นออกทางเลี่ยงไปเนี่ย
ก่อนเขาขอนแก่น เส้นเชียงยืนบ่
แต่เส้นเชียงยืนก็ออกทางเลี่ยงเลย คันเอาไปนี่กันนี่ก็ได้ในเลี่ยงนี่ไปเอาออกภูท่องเนี่ย
แต่ว่าได้ยินอยู่เด้กันจวดคาเฟ่นี่จวดคาเฟ่นี่ แต่บ่ฮู้
ก็สิแบบเดียวกันแต่กับเฮาไปกินล่ะในโปรแกรมมันสิใหญ่กว่านั้น มันใหญ่คักงามงามดอกไม้งาม
โอ้ยเคยไปแล้วหม่องข่อยเว้าฟังแล้วหม่องบอสพาไปนั่นล่ะ
เออนั่นละ
งามอีหลีแต่ว่าน้ำบ่เป็นสีนี่เด้
บ่มันสั้นที่นี่ลงไปดอกของทางลง
เออ พูน
สิไปจังซี่เลย
เส้นไปอุดรพุ่นก่อนจะฮอดพุทธมณฑล
ฮะ
ไปจวดคาเฟ่สิไปเบิ่งงานนั่นเนาะ
บ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานนั้นข่อยสิเฮ็ด
ยินบ่
ไปดูงานไปดูงาน
อยู่ใกล้พุทธมณฑลแหม
โอ้พุทธมณฑลอีสานบ่
เอออยู่หั่นล่ะ
ออกนอกเข้าไปทางบัดผือบัดนั้นบ่
คนละเส้นสิเส้นที่ไปอุดรพุ่นน่ะ
ก็ออกมาบัดผือตัวกลับมาแม่ขากลับแม่
โอ้ยแล่นนี่ก็ได้เข้ามาบ้านโพนงามนี่โพนทอง
เดี๋ยวไล่แล้วถ้าไปกินแล้วจะปวง ไล่แล้วไล่นี่ ถ้าจะไปเนาะ
ไล่12นี่ติ
เออ
โอเค
3 4 5 1ไป
อืม
โอ้สิได้มาไล่อยู่
ส่วนไหน
ไปทำกันเออจากสิเมื่อบ้านเนาะ
เออเขาสิเมื่อบ้านมาได้เลย
<laughs> ปอบมึงไงเว้าลงสนเจ้าของ
ไปสิเมื่อบ้าน
อีหลอยเว้าลงสน
ไปบ้านที่เว้าอยู่ด้วยเนี่ย
บ่
แม่เจ้าว่าสิเบิ่งดินเบิ่งดอนถม
11หลัง11 12จังสิเมื่อ
ปาด
มันจอกกันดิ
หลัง11 12หลัง11สมมุติว่ากันมีงานในเพิ่นออกงานในเจ้าสิได้เมื่อติ
เขายกเลิกหมดแล้วมันสิได้ออกได้สาย
จักแหละ
ข้ามขุนนี่ยังเขาเลื่อนยกเลิกมาจากโควิดสายพันธุ์ใหม่หาแดกดาไม่แล้ว
ไม่อีกแล้ว
ตายเร็วกว่าเก่า
พอหากินซีน
แห้งกว่าเก่าอีก
ก็เต้นายมันก็บ่โลกหามาโลด
ที่แต่เขาสิปิดประเทศอีกแล้วตอนนี้
เห็นบ่ปฐมออกไปวังหันเป็นไดเจอ
เนี่ยยกเลิกหมดแล้วงานธันวาเนี่ยปฐมยกเลิกหมดแล้ว
โอ้ยหาแต่ข่าวให้คนย่านไว้ข่าวก็ดี จะเป็นนั่นจังไดแน่ข่าวก็ดีลงให้คนย่านไว้ก่อนโลดไว้เด้ออุ้ย สิตายแม่นหมู่เฮา เอา ตาม
ข้าวปุ้นก็ยกเลิกแล้วอะไรก็ยกเลิกแล้ว
ข่อยปลูกผักแล้วบัดข่อยปลูก ข่อยไปเอาท่อกับสปริงเกอร์มาไว้เบิดแล้วข่อยสิปลูกผักบัด
คันข่าวมาแต่ละเทื่อนี่มันต้องได้หยุดโลด
แบบบ้านเฮาดีที่สุด
แม่น
ปลูกผักปลูกหยังไว้กิน
หมุน
ก็สิหาเงินซื้องัวซะแล้ว แต่ว่าเบื้องต้นจะได้อันเครื่องเสียงก่อนจะไป
ก็นั่นเด้เงินว่าหั่นแหมเงินไปซื้องัวแหมก็เงิน 1,000 อันเด้
เออ
เออเงินอัน
เงิน 200 มันขึ้น
ได้ 3 โลพุ้นตัวนั้น
เออ
อันนั้นซื้อซี้น
ก็สะสม
เอา ซี้นมาจากไส
ซื้อซี้นมาจากอ้ายไส้จาก
บ่ ซี้นมาจากไส ซี้นมาจากงัวบ่
เจ้าบ่หมาจากงัวจังได๋เนาะ
โอ้ย
จากกวางเรนเดียร์พุ้นเหรอ
จะกระซื้อไว้ทีละขาทีละขาตัว
เออ ซื้อสะสมไว้
เออ ครบสี่ขาแล้วก็ครบ
งัวได้นี่ บ่แม่นหมูมรกตได้นี่ งัวได้นี่
เอาที่แรกเอาขาก่อน ได้สี่ขาแล้วก็มาซื้อหัว
เออ
ซื้อหัวมาซื้อหาง ซื้อหางแล้วมาซื้ออันสะโพก ซื้อโต ซื้อ เออ มึงซื้อว่ามึงซื้อแบบไหน ซื้อทีละพูดแล้วติ เงินมาหลายแหม เงินมันห้อมแหม ก็ถึงซื้อทีละพูดตัว
แม่น
เฮาเล่นตลกเป็นเรื่องเป็นราว
วันนี้ขอบพระคุณอ้ายฮักจาก USA ค่าซอยจุทีมงานมาอีกแล้ว
นี่
อย่าว่าขวดน้ำลายบักหลอยเด้อสูนี่
บ้า
แม่นโพดของเจ้าหั่นล่ะ
แม่ปวง
ขวดน้ำลายข่อยจังได๋
หลอกข้อข่อย
จะเป็นผู้ใดในมานอนเปรนี่เนาะ
เฮ็ดทุเรศ อเฟด อเฟดมันแปลว่าหยัง
ยายปวงคันแล้วแหละจะไปอยู่นำข่อยเด้อ
หาหนู
อ๋อ
จะไปเป็นนั่นพ่อครัวให้ข่อยเด้
เออ
ยามวิดวงปิดหยังสิแหม ยามพักวงพักหยังสิแหม เพราะเขาสิมีอันร้าน
อาหารอีสานบ่
มีแต่อาหารอีสาน
เลิศ
พวกเอียน พวกต้มเป็ด ปลาไหล ต้มยำ
พอสิหา
ต้มไก่บ้านนี่สิแหม
พอสิหาเฮ็ดคลิปไปแกล้งเจ้า
ฮะ
พอต้องเฮ็ดคลิปไปแกล้งเจ้า
แกล้งแบบว่า
พอสิหาทีมงานไปก็สิไปแกล้งเจ้านะ
แกล้งแบบว่าบักแตกแดกตับมันน่ะแกล้งมัน
แม่น แกล้งสั่งอาหารไปได้หลายแต่แล่นหนีนะ
อาหารไม่อร่อยเลย
เออ
เออ คนจะสิเบิ่งเด้อ
แกล้ง
เอา
จารย์น้อยแกล้งกานต์ชัยนะ
เออ
เช็คบิลแน่ว่าซั่น เขาไปเช็คบิลแล่นเลยบัดนี้ อ้าว แล่น
พอดีนะเบาหวานข่อยขึ้นฮะ
พอแล่นขึ้นรถปุ๊บบัดนี้มาเห็นข่อยอยู่ในรถบัดนี้ ว้าย ห่าแดกดาก ว้าย ว่าผู้ใดนะ เอาทีมงานไปแกล้งกานต์ชัย เฮ็ดแบบซ่อนกล้องลี้กล้องไว้นะ
ถมดินมื้อนั้นมัน 200 รถ 200 รถก็ 40,000 กว่า
ค่อยแขกมันแน่
แล้วแต่
อีผีเอ้ย
เฮ็ดทางอีกไหม เฮ็ดทางลงยังไงไว้
วันนี้ขอบพระคุณนะครับจาก USA ค่าซอย
ลอย เร็ว
ให้ทีมงานอีกแล้วครับท่าน มาดิ ก็ยังคิดดู มันสู้ไปนะ มันยากกว่า
เหลืออีก 8,000
แน่นี่แหละ
โอ้ยลมแหม
อีก8,000ได้ยัง
ถึงเป่า
แสนน่ะ
บ่ มันสิถึงแสนที่ใช้เลือดเดือน เบิ่งแน่อันแตกอยู่สควอตสควอต
โอ้ยังบ่รู้อยู่ตัวนี้
พาไปหาหมอไป
มันก็หัวตาตายเนาะ บอกว่าปล่อยแต่มื้อคืนแล้วก็แล้ว
มาปล่อย
จะมาเฮ็ดธุระอีหยัง
คนเสียไว้เรียก
โอ้ย
ลมไหม
เอามันออกหากินยามมื้อคืนอยู่บอกกะลอกกะแตนี่
มันไปติดเบ็ด
โอ้ยมันก็ไปหากินน้ำเนาะมันมีหนองน้ำหนองเดียวอยู่นี่เนาะ
บ่แม่นปกติมันกินยามมื้อเว้นหมู่นี่มันมีตัวหนึ่งน่ะเที่ยวไกลขึ้นไต่ลงอยู่ต้นกฐินลงนี่
เจ้ายังฮู้ว่าเป็นหยังมันจังถือกเฮามันตื่นไฟเฮาตื่นหยังก็ลงจากต้นไม้
แค่ต้นนี่ล่ะ
ลงจากต้นนั้นก็เลียนไปต่ำในตัวบัดนี้
เนี่ยมันอยู่ต้นกฐินลงกับต้นมะพร้าวเนี่ย
มันสิไปหันละมันเลยเรียนน้ำข้องหนู มันบ่เห็นหงเนาะมันฟางไฟเนาะ
บ่ได้ล่ำดอกปี65ก็บ่ได้ล่ำ
แก โอ้ยอย่าได้เครื่องเสียงไว้ไล่สดแล้วล่ะคันแนวนั้น
ไปสืบ
ยามว่างจากตรงนี้เมื่อบ้านก็ไล่สดเล่นอยู่บ้านนะ
ไปเอาของข่อยไปอยู่เฮือน
พอ ได้หาได้10ครับบ่
ขี้ฝุ่นเต็ม บ่ได้เปิดเดี๋ยวเสียงดังๆเนี่ย20,000กว่าข่อยซื้อมาน่ะ25,000ไม่สองตัวอย่างดีเลย
โอ้ ข่อยบ่เอาแพงกว่านั้นเนาะก็จะจัก15,000 16,000นี่บ่เกิน20,000เอาหน่อย
เอาแท็กซี่
แต่ว่า เงินนี่ที่บ่ทันมีอยู่นี่
เอาแท็กซี่เจ้าลงทุน500จะได้เลย
เฮ็ดหยัง
ซื้อเลข
โอ้ ซื้อแต่เลขเว้ย อันผมมักเลขนี่ก็ซื้อแต่เลขอย่างเดียว
ไปยังไว้ขึ้นมากันบ้านเลขบ้านเลขที่งวดนี้บัดนี้ ข่อยฝันว่า บอดกับซ้อนั่น ย้ายหม่องนอนไปนอนนั่นหม่องเขาอีเอนอนแหมคู่เอนอนแหม
บ้านเลขที่ตามตึกบ่
เออ ข่อยเลยว่าเอาเปลี่ยนขึ้นมานอนห้องครัวเก่าข่อยเลยว่าจังซี่นะ
ข่อยสิ เฮ็ดฮ้านเวทีน้อยอยู่บ้านเฮ็ดไว้ตายตัวเลยนะ ยามไลฟ์สดก็คือจังนี่ ปั๊บโลดจังซี่
บัดนี้เลขสองหามาใส่ติ ฝันอยู่ในบ้านล่ะบ้านพ่อใหญ่แหล่แม่ใหญ่เสา คนเต็มเห็นล่ะผู้หญิงห้องดีใจแม่ผู้หญิงไม่ใช่นั่นแม่
เออ
ห้องก็เลยโทรไปหาหมู่ข่อยก็เลยว่าดนนั่นไปเบิ่งอันบ้านเลขที่ยายจอมกันน่ะบ้านเลขที่หยัง มันเลยแป๊บนึงมามันเลยทักมาบอกว่า25
เลขลาวบ่
บ่เลขใหญ่นี่
นั่นละมันจะออก26
เจ้เหิง
งวดสิฮอดนี่
เอาติ
ข่อยเลยมาข่อยเลยว่าสิเล่น25กับ81
นั่นแหละมันจะออก26ข่อย
เนาะซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออซื้อขึ้นซื้อลง
เจ้าก็มัก
อิหยังก็ผู้หมุนยุงอิหยังก็เขาว่าคองๆกันไหม อันผู้บอกอยู่บ้านผู้หมุนยุงเทพอิหยังนี่แหละ
เออ เขามักเลขบ่อั้นวะเพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อตัวนี้บ่อั้น
ตัวไหน
88บ่อั้นแน่นอน
บ้าน
88ซื้อแม่งหมด
เลขเบิ้ลเห็นอันวังหันมี22กับ55
แน่ยังมานำเบิ่นอีกอยู่ งวดนี้ว่าจะซื้อ88เนี่ย เท่าราคาน้ำมัน
ไปรถจากคันเดียวบ่
ครับ
มีสร้างใครอีก
ได้ยินว่าอาจารย์นั่นเบิดจะไปนำ
พระจิตจันเบิด
ไปหยังเนี่ย
ไปบ้าน
บ้านเจ้า
เพิ่นจะไปเล่นบ้าน
โอ้
ไปกางเต็นท์นอนอยู่บ้านข่อยไหม
พาไปเล่นอันนั้นแน่บ้านกานต์ชัยตัวยังอยู่ใกล้อัน ยังก่อน
3,000 โบก
เออ
ภาสนาใดบ่
3,000 โบก
มีอัน
บ่เขาฮิตภาสนาใดเดี๋ยวนี้
ภาชนะใด
คนขึ้นโอ้หมอกเต็มเลยภาสนาใด
ตอนนี้กำลังฮิตก็ฮิตก็คือยามหนาว
ก็เห็นทางขึ้นคนละย่านไหม
อืม
<laughs> มันเป็นนางลานขึ้นไปเนาะเราบันไดไต่ไปน้ำขอบขอบเขานั่น
แม่นบ่ บ่มีนะ
เขาฮิตภาชนะใดตอนนี้เพราะว่ามันขีดตะเวนขึ้นก้อนหมู่เนาะ
แม่นบ่
แม่น
อืม
คือเบิดประเทศไทยนี่มีขีดตะเวนขึ้นมองเดียวขึ้นก้อนหมู่น่ะที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นเมื่อเวลา 5:58 น.
ที่อำเภอโขงเจียมบ่
ที่อำเภอโขงเจียมแล้วพระอาทิตย์ตกดินที่ จังหวัดเอียงก่อนกาญจนบุรีบ่
ตาดบ่แม่นติ
อ๋อเจรจังหวัดกาญจนบุรีบ่แม่นที่ข่าวให้ฟัง
โอ้ยลม
เคยฟังข่าวบ่
อืม
แล้วพระอาทิตย์ตกดินที่เมื่อเวลา 18:38 น.จังหวัดกาญจนบุรีอย่างนี้ล่ะ ถ้าจื้อได้แต่ตอน
อย่าว่าสอบเขาด้วยนี่
สอบเขา
อ๋อ
52สอบเสียเงินในพ่อใหญ่แหลมอยู่นี่
อันนั้นก็สอบน้อยโพด
แต่ป่านนั้นเขายังเถียงกันว่าใหญ่อยู่
ไงมันต้องสอบน้ำตาล
เสียไม้พาเลทมาใส่ได้ด้วยนี่ท่าไม้พาเลทสิยกขึ้นไม้พาเลทอีกเทื่อนึง
กันสอบหัวอาหารมันก็ได้เงินแล้ว
เพราะว่า มันถือปูน ก็เธอได้คือพ่อสอนน้ำแข็งมาให้รถสนอกว่า
อืม มันน้อยอันนี้มันน้อยนี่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 
ผู้ใดมากก็นั่งผู้ใดมากก็นั่งมันเลยหยุดลงน่ะเดี๋ยวอันเอาไม้พาเลทมาห้องเอา ขึ้นพ่อสมัยแก่เขาตะกี้เนาะนั่งสอบเขาเนาะโยกเยกโยกเยกนี่เนาะ ทวนลงทั้งสอบทั้งคนเนาะ
เอาพี่น้องเว้าสัพเพเหระกันไปเรื่อยๆเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
แล้วนะ